สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ มาครับ นี่หอยที่พ่อน้องคุนได้มาเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง โอ้ พ่อน้องคุนจะเอามาแกะครับ เอามาแกะแล้วก็ว่าสิเบิ่งก่อนครับว่าจะเสียบไม้ย่างหรือจะก้อยนะครับเนาะ พ่อน้องคุนขอตัวชิมก่อนครับ มันสิเฮ็ดเป็นบ่นะครับเนาะ ทิ่มเอาแต่หัวก่อนครับพี่น้อง ค่อยจั่งสิเอามาเฮ็ดครับ เฮ็ดกินเนาะ บ่รู้แม่เพิ่นว่าทิ่มง่ายๆ เด้ นี่ครับ โอ้ อ้วนๆ ครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวฝั่งนี้ พ่อน้องคุนขออนุญาตจิ้มจากเบิดเด้อพี่น้อง อึ๊บ ปาดฝามันออกพี่น้อง แกะหมากออกแล้วมาปาดฝามันออกนะครับ ปาดฝา ก็เอา ผ่าเอาตา ผ่าเอาตา สิ โอ้ เนี่ยครับ หอยได้แค่นี้นะ <laughs> หลายอยู่ นี่ครับ <laughs> คุณจะเอาเกลือมาล้างพี่น้อง เอาเกลือก่อน เอาเกลือมาซาวล้างเนาะ ทำความ ได้เป็นว่าล้างด้วยเกลือครับ แล้วคุณสีเสียบไม้ย่างเลยพี่น้อง ย่างกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับ อยู่หลังบ้านนะครับมื้อนี้ เป็นยางออกครับพี่น้อง แต่สูตรใหม่ที่เทคนิคใหม่เนาะ พ่อน้องคุนก็เพิ่งรู้มาจากอ้ายเพิ่นที่ไปหาหอยนำกันนี่นะครับ เพิ่นว่า ถ้าอยากย่างครับ ต้องแกะสดๆครับ เหมือนพวกน้องคุนเฮ็ดนี่แหละ ถ้าไปต้มจั่งไปแกะ บ่แซ่บครับพี่น้อง มันบ่ จั่งได๋ล่ะ จากที่ไปกินนำอ้ายเพิ่นมาเนาะ เคล็ดลับดีๆก็เลยมาบอกต่อพี่น้อง ล้างก่อนพี่ เฮาซื้อแบบที่เพิ่นอยู่ตลาดเพิ่นต้มมาแล้วเอามาย่างครับ ว่าบ่แซ่บครับพี่น้อง มันสิเป็นจืดๆ เพราะว่ามันมาก้อยกันครับ ต้องมาแกะใหม่ๆ แล้วก็แกะใหม่ๆ แล้วก็ซอยก้อย แล้วก็หรือว่าสิย่างเลย เฮ็ดเลยครับ จั่งสิแซ่บ <laughs> อ้ายเพิ่นว่า ล้างจนสะอาดครับ สองสามน้ำ โอ้โห ขาวเลยพี่น้อง น้ำ ขนาดน้ำแรกนะ ครับ ทุกคนไปล้างมาครับ ใสๆครับ เอาจนใสครับ สามสี่น้ำก็ว่าไปครับ ห้าน้ำก็เอาเลยครับ เอาจนที่พอใจครับพี่น้องเนี่ยครับ ใสๆเลย โอเค พวกคุณจะเสียบไม้ครับพี่น้อง นนขอตัวเสียบไม้ก่อน โอเคครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ได้ห้าหก หกไม้ครับ หก เจ็ด เจ็ดกับไม้น้อยครับ ว้าว ครับ ไฟ <coughs> ตำจิ้มพี่น้อง ก่อนไปย่างตำน้ำจิ้มก่อนเนาะ เดี๋ยวสิบ่ทันครับ ย่างต้องนั่งเฝ้าเนาะ <laughs> ต้องตำน้ำจิ้มก่อนนะพี่น้อง พริกแดง พริกเขียว ผมคุณได้พริกเขียวอ่อนมาพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ หิวข้าวแล้วครับ ใส่พริกแดงสองหน่วยนะ พริกเผ็ด กระเทียมครับ รากผักชี รากผักชี รากคักบ่ รากคักรากแน่พี่น้อง โอ้ แข็งแล้วล่ะ ก้านตัวนั้นมันเป็นฮาก ตำ น้ำปลาพี่น้อง แบกแล้วปรุงเลย ผงชูรส ใส่เข้าไป น้ำตาลจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มมีความหวานแน่ครับ บ่น้อยละ หลาย <laughs> มะนาวมีน้ำบ่นะ เกือบมีน้ำ หิวข้าวน้ำลายแตกนี่เว้ย มีกินมะนาว น้ำอุ่นหยอดจักหน่อยครับ พอมีน้ำนี่ ซ้อน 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 ชิม พอดี พอดีอะ อีกทีนึง ป๊าด สุดยอดพี่น้อง โอเค ตักใส่ถ้วยนั้น อยากเขาพี่น้อง เสียงยังเป็นเสียงรถก็ได้ เฮ็ดกินอยู่หลังบ้านเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอเค พ่อน้องคุนจะพาจี่หอยไปนะครับ นี่ครับ ย่างหอย ย่างหอย ทีเดียวปุ่นเลยพี่น้อง อีกไม้หนึ่ง คนเดียวหมดเลย โอเค หอยพ่อน้องคุนได้สุกครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุนครับพี่น้อง ครับ เนี่ย เฮ้ย โอ้ย ถุงผักพี่น้อง ของเขา น้ำจิ้ม นี่ ยกมาทั้งแผงเลยครับพี่น้อง ว้าว มาแซ่บกับพ่อน้องคุน คำแรกแหกหมานพี่น้อง ซ้อนมานี่ เนาะ อื้อหือ แซ่บครับ มา มา มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ พี่น้อง กรึบๆ พลอยๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวต้องมาแล้ว หอมเปรย์พี่น้อง ถุงผักเถ้าแก่ครับ จ่งไว้ให้ <laughs> นี่โหระพา กินง่ายๆ พี่น้องมื้อนี้ จ้ำก่อน ขอทานครับ พ่อน้องคุนว่า <coughs> ย่างแห้งไปพี่น้อง พ่อน้องคุนก็จะขอกินมันคำสุดท้ายครับพี่น้อง กะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปพ่อน้องคุนสิยาวโพดครับ ฮอดไปหาเนาะ ไปลงเรือไปไต่หาหอยพร้อมนะ มันย่านมันยาวครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ